ถ้าลงแข่งผมรอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี่แปลกๆแล้วไม่รู้ลิส garen เรายังมี garen นะ garen ด้วยข่าวมันเคาน์เตอร์เคซันเต้อยู่ป่ะมันกด ulti แล้วเราก็ ulti กลับอะปะวะ Stridebreaker แล้วก็ Black Cleaver ตอนนี้ Black Cleaver จำเป็นอยู่ ดูไรหมูมาไม่เจอไก่ชูริมาเลยคนไม่เล่นกันหรอเล่นยากเลยดิเล่นให้เกิดยากมาก แหลงไทยเอาจริงๆมันนัวกันอยู่นะ นัวปูนัวนู่นนัวนี่ แทนดูหล่อแถมถือดาบด้วย เนี่ย creep slow push มาแบบนี้เรารอนะเรารอ creep เข้าป้อมอย่าตายหมูเต้ฟังตัวเองไว้ด้วยว่าอย่าตาย โอ้ไม่ได้ เราทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย แปลกแปลกสุดๆ ห้องกับเฟดรัดใช้ยังไง ถ้าเกิดเราจะเล่น garen เฟดรัดเราต้องเจอตัวที่เทรดระยะสั้นนะ ส่วนถ้าเกิดเราเจอถ้าจะเอาคองมาเราต้องเจอ ตัวที่เทรดยาวๆกับเขาได้ โอ้โห มันมาได้ทันเวลาพอดี เกมเพี้ยแบบนี้อีกแล้ว ไอ้จังหวะแรกพี่อยากฟาร์มไอ้ wave เยอะๆแบบนั้นมากกว่าดิ ไม่เห็นแล้วเครียดเลย คือไอ้ช็อตนั้นถ้าได้เคซันเต้ก็แล้วไปแต่นี่จ่าแม่งมาตอนทันอีก ไม่ไหววะ ของแม่งห่างไป อ๋อ โอเคชัวร์ไอสัตว์ เยโฟ ไหนลองแฟดดูเผื่อจะรอด โอ้โห แม่เจ้าปล่อยกูเลย โอเคกูฟื้นแล้ว ไอสัตว์ back in the game ภาพมาคือร่างเรามาตั้งนานแล้วแหละเหลือพี่เนี่ยที่ยังไม่มีของไปสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ตอนนี้มีแล้ว เดี๋ยวกูฟาดป้อมเฮียนี่ด้วยเขาให้ โดนกูมด กูฟาฟันป้อมนี้ต่อเฮ้ เอาทุกอย่าง เขาน่าจะเดินไปมังกรกันเราตายไม่เป็นไรคิดว่า อุ้ย600เหี้ยสดชื่นมาก Let's go อิ่มแบบนี้อิ่ม ในที่สุดก็ได้เล่นทรมานมาตั้งนานครึ่งหลอดเคซันเต้ไปเลย ulti ใช่ แต่ถ้าเกิดพอเวล16ปุ๊บอะ พอ ulti เราแม่งสเกลกับเลือดที่หายไปเยอะๆเรามัน ulti ปุ๊บเราสามารถ ulti ลงหัวก็ได้เลยเขาน่าจะตายเลย หลบหน่อยพระเอกมา ถ้าลงแข่งผมรอแป๊บนึงนะ ไอ้นี่แปลกๆแล้วไม่รู้ลิสกาเลน รอลงขานทีมตรงข้ามพี่เพิ่งเห็น กูจะเอาป้อมเนี่ยออกไปคากะขอร้อง เฮ้อเจ็บมาดิ ไม่นึกว่าจะเจ็บขนาดนี้ใช่ไหมกูก็ไม่นึกเหมือนกัน โอ้โหมันเหลือตัวละทีเชี่ย นี่ไง ตัวนี้เก็บงานให้ โอเค เชื่อกูว่าถ้าช็อตเนี่ยเคซันเต้วี ulti แม่งฆ่าอาคาริด้วย <laughs> ดีนะมันไม่มี ตัวมันน่าจะประมาณนั้นแหละ ใช่อะไรไม่รู้ รับเม็ดว่าพี่เอามันไม่ตายหมายถึงทั้งทีมนะ ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ไม่มี skill E ด้วยไงเพิ่งปั่น creep เสร็จ โอ้ย ในที่สุด เกียร์ mid wave ได้โปรด เดี๋ยวเลียน่าน่าจะตายแล้ว โอ้ยตัวกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว wave มันเข้าบ้านมันกลับบ้านกันเราเปิดบาลอนได้ ที่ต้องยืนโคบนะเราไปยืนแท้งไปยืนรับ damage อะไรไม่ได้ ชนะแล้วแหละ <laughs> true damage 1,600เย็บแม่ ได้เล่นเยี่ย creep 300ตัว GG GG ถึงต้นเกมจะลำบากไปหน่อยแต่เรากลับมาได้ตอนกลางเกม ตายา comeback เวลาเล่นเกมตามแล้วมันชนะนี่มันรู้สึกโคตรดี ผมควรเล่นตัวเดียวบ้างวะเผื่อจะแรงขึ้นบ้างก็เอาตัวเดียวให้ชินๆไปดิมันเกิดพี่วันที่เท่าไหร่24ผมเล่นเอท็อก top มาเล่นไม่รุ่งพอมาเล่นแพนพี่ตามพี่ตบทุกตัวเลยครับแพนมันตัวตบเลนอยู่แล้วอ่ะดิสวัสดีครับผู้ดูคลิปตอนเจอดาเลียกับกา ตอนที่เจอดาเลียกับกาเลยแล้วเข้ามากดติดตามทวิตไม่คิดว่าจะไลฟ์อยู่อ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ออกไปครับพี่เขาดุนะเกี่ยวกาดด้วยแฟรงค์ที่ฝังใจไม่หล่อพอทนแต่บอกจนเธอพอเลยใครจะอยู่กับคนจนเอางี้ ท่านยืนเล่นกับมอเดชนะยังไงหลบอีเขาไม่ได้ <laughs> โดน snipe บ่อยไหมพี่มูเตะ มาก <laughs> อุ้ยแต่กูโดนตบนะเนี่ย matchup นี้อูเดีย เหลว
Guess I'm going this way now.
มูเตะสตรีมมานานหรือยัง9 เดือนครับ คำถามยาวๆไว้ตอน หาห้องนะ ส่วนเป็นคำถามที่แบบผมสามารถตอบได้ด้วยประโยคเดียวผมตอบได้ เอ้ยขอบคุณ100 bit ครับที่บ้าไหม
แวะมาโปรยบิดไปละ
แวะมาโปรย bit ไปแล้วขอบคุณสำหรับตังค์นะครับ
Know what I could use? A cart.
ไม่ใช่เพิ่งตอน5 โมงหรอ stream แบบมึงไม่ต้องเก็บทุกมุกก็ได้เอาจริงๆอ่ะปล่อย stream มันเงียบบ้าง แล้วมันก็จะวิ่งแบบนั้น <laughs> กูไม่รู้อะ no idea
That's the interview.
อ่ะตายหมดแบบนี้ มานานไม่เหลือแล้ว เละขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย500โอ้ถ้าแบน6นะ ดูหมีดีหมูสวัสดีสวัสดีแต่ป้อมนี้น่าจะแตกแล้วแหละ ฆ่าแม่ง อุ้ยได้ชัตดาวน์ด้วย พอมีอันนี้แล้วค่อยเห็นภาพหน่อย ก็แบกอยู่นะตรงนี้ อุ้ยโลกับตันอเมริกามึงไม่ตายโอเคตาย ต้านเวทกูไม่ต้องมีหรอกมั้งตอนนี้กูจะออกการเวทมากันแค่อูเดียจริงเหรอโลกนี้ไม่มีใครออกต้านเวทมากันอูเดียไว้หมูเต๊ะเอาอย่างอื่นมา เอ๊ะกูแบกอยู่นะจะเล่นไปช็อตเมื่อกี้ ไล่ต่อไล่ต่อเด็กๆเออ กูทั้งนั้นกูทั้งนั้น เนี่ยมันเดินโซนให้เพื่อนเลยไม่มีใครกล้าแหย่มกับเราทั้งนั้น แล้วกูตันโยเนะโคตรนาน อ่ะ